นี่ ลิ้นงัวอันแฟนไอ้น้องตี้ทำงานเปิ้นเอามาหื้อ หันก่อ นี่ใหญ่ขนาดนะ เฮาจะแก๋ง เอาใส่แก๋งแคน้อยเดียว เพราะว่านี่มันนักขนาดนั้นนี่นะ จะเอาไว้อันคลุกเกลือแล้วก็ปิ้งตวย
เนี่ย พอลอ ใหญ่ใบใหญ่บอดลิ้นงัวอะหยังอย่างใดนี่ ใหญ่ ลิ้นมันใหญ่ขนาดนี้ แล้วอันนั้นมันจะใหญ่ขนาดไหน ธัมโมสังโฆว่าไปปุ้นนะเนอะ เนี่ยก็ว่าจะเอาอันแก๋งอ่อมนี่นะ โอ้ ก็สมัยเป๋นละอ่อนเนี่ย แม่ปิ้งหื้อกิ๋นกับข้าวนึ่งฮ้อนๆ นี่นะ เวลาบ่สบายนี่ เพราะมันลำขนาดนี่นะ ก็ว่าจะเอาแก๋ง แบ่งแก๋งอ่อม เอ้ย ใส่แก๋งแคหื้อน้อย ใส่นักบ่ลำเนอะ เออ ต้องหื้อมันน้อยๆ แล้วมันเหลือนักขนาดเนี่ย ว่าจะเอาไว้ เอ่อ คลุกเกลือปิ้ง หรือว่าก็จะไว้แก๋งอ่อมอะ นักขนาดพอเนาะ จะมาตำน้ำพริกแก๋งแค จะแก๋งแค อ่า ลิ้นงัว ได้ลิ้นงัวมา เครื่องแก๋งก็มีหยังเนอะ เม็ดผักชี หอมป้อม อ่า กระเทียม อ่า หอมแดง พริกไทยดำ พริกไทยขาว ข่า ตะไคร้ อ่า ประมาณเนี้ยนะ แล้วก็ใจ๊พริกแห้ง เฮาใจ๊พริกป่น เฮาตำไว้แล้ว ขี้คร้านตำ ก็ตำ ตำ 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 หื้อมันรวมกั๋นเนี่ย บ่ เฮาจะบ่เอาละเอียดมากมายนะ หื้อมันแบบว่าหยาบๆ มันเป๋นเนื้อพริกหน่อย อ่า เนี่ย ประมาณเนี้ยเนาะ ก็เดี๋ยวเฮาจะมาลุยกั๋น มาซื้อผักกวางตุ้ง จะไปใส่แก๋งแค อ่า ขาดบ่ได้นะเนี่ย ก็จะเอาถั่วแปบไปสักหน่อย ถั่วแปบเปิ้นก็นุ่มๆ อ่อนขนาดอะ เอาบ่าถั่วหื้อสักหน่อย บ่าแก๋งแคนี่ขาดบ่าถั่วบ่ได้เน่อ
นี่ เอ่อ ผักแก๋งแคก็เนี่ย เฮาเตรียมไว้นะ ก็ผักแก๋งแคทั่วไปอะ ผักแก๋งแคนี่มันต้องเป๋นหลายๆ อย่างนะ รวมกั๋นเนี่ย ก็จะมีอันหยังก็ผักกาดขาว ผักแค ยอดหยังไล่เก็บแถวบ้านนี่ มีบ่าแข้ง บ่าเขือ บ่าถั่ว หลายๆ อย่าง ผักละตวยนะ ผสมสมกั๋นนะ เข้าไปเต๊อะ มีผักหยังก็ใส่ไปเต๊อะ แล้วแต่ชอบ ก็จะเป๋นนั้น หยังก็ลิ้นงัวตี้เฮาเตรียมไว้ นี่ก็เครื่องพริกแก๋ง เดี๋ยวจะเอาไปผัด
เนี่ย เฮาจะมาเยียะละ ตั้งน้ำมันไฟหื้อ ตั้งหม้อใส่น้ำมันหื้อมันฮ้อนหน้อยๆ เน่อ ก็เอาเครื่องพริกลงผัด ผัดหื้อมันหอมสักหน้อยสักกำ แล้วก็เอาไอ้จิ้น อ่า ลิ้นงัวเนี่ยลงผัดเลย ผัดหื้อมันหอม หอมสักหน้อย ก็เติมน้ำล้างครก เติมน้ำล้างครก อ่า ข้องแข้งไปข้องแข้งมาเนี่ย ก็คั่วหื้อมันหอมอะนะ แล้วก็ใส่ ทีนี้ก็แต้วน้ำเนาะ แต้วนี่ก็แปลว่าเติมนะ ภาษาเหนือนะ ก็เติมน้ำ เฮาบ่ชอบน้ำนัก เฮาชอบน้ำคลุกคลิก อืม ก็ประมาณเดียวว่า เพราะว่าผักมันหยอบแล้วมันก็ มันก็จะหมดเลยนะ ถ้าน้ำนักนี่นะ เจิงเนิงเลย ใส่น้ำน้อยๆ ก็เติมผักเข้าไป ผักนี่นะ สีมันจะนักกว่าหม้อ แต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะยอบเน่อ เอ่อ ยอบ ยอบภาษาเหนือนี่ก็แปลว่าแฟบตั๋วลง มันก็จะอ่อนตั๋วลง ก็เนี่ย ก็รอหื้อผักมันสุก อ่า สักหน้อย บ่ต้องหื้อสุกมากมายนะ เพราะว่าเวลามันฮ้อนเนี่ย เฮาปิดฝามันก็จะสุกไปในตั๋วเนาะ เนาะ อ่า พอมันสุกสัก อ่า หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เติมผงชูรส อ่า น้ำห้าให้หน้อย เอ่อ ใครจะชอบน้ำตาลหยังก็ใส่ไปก็แล้วแต่ เฮาก็จะเติม อ่า น้ำ อ่า น้ำห้าเนาะ แต่น้ำห้านี่มันก็เก็มอยู่แล้ว ระวังเนาะ ไอ้มันเก็มแล้วมันถอนบ่ได้นะ จะ เราใส่ เฮาใส่น้ำห้าน้อย แล้วก็เติมเกลือน้อย ผงชูรสให้น้อย แล้วก็รสชาติต๋ามตี้ต้องก๋าน และได้รสชาติตี้ต้องก๋าน แล้วก็ เอ่อ ตี้ตบท้ายก็ว่าใส่อันผักละเนอะ ผักละก็แปลว่าผักชะอมนะ ผักละนี่ อ่า ใส่หื้อมันหอม
ระวังกำนะ หื้อเติมผักละไป ปอแล้วนี่คือ มันจะล้วนเกิน อืม อืม อืม